สวัสดีครับผม เดี๋ยวทีมงานครัวอนาถาครับ โอ้โหนี่มาได้ปลาพอดีเลยเนี่ย อาจารย์ป๋อง
หลายคนคุกคุก
นี่ แม่ล้ำหัวเลย <laughs> พอดีเป๊ะเลยเนาะช่อนใหญ่เลยครับ
ตอนใหญ่
อันนั้นปลาตีนนะ
ปลาตีน ตีนสองอัน
ชั่วโมงชั่วโมงครับเฮ้ยมองข้างหน้าเบิ่งมองแต่ข้างหลัง
ปล่อยมันซับปล่อยตีไม้
ปล่อยไงได้หัวแตกแล้ว
นี่นี่ปองปลาดุก
นี่ครับยำเอาปลา จำนาดา
นี่ทำนาหรือยำเอาไปเหรอนี่
เอามาป่า
ไหนก็ได้
ตอนนี้น้อย เอาไปปล่อยปลา
โอ้ใจบุญด้วย
อืมเอาไปเลี้ยงเดี๋ยววิทย์ครบถูก อันใหญ่ก่อน
ไหนพระชนกี้มาจะไปปล่อยวัดจังหน่อย
ฮะ
พระชนจะไปปล่อยวัด
ไปปล่อยบ้านเนี่ย
แล้วตัวใหญ่ไม่มีปลานิล
ไม่มีเลยผม
มีตัวน้อย
มีแต่รุ่นน้อยๆรุ่นนี้เนี่ย
อืม
สามนิ้วสี่นิ้วอะไรเท่านี้เนี่ย
ปลานิลก็มีครับ
แล้วรถไถใครไถตะอ่อนเนี่ย
แต่ตะป๋องเนี่ย
อ่าชั่วโมงชั่วโมงครับด้วย เอ็งแรงมาไหนชั่วโมง ลุกลุกแบบ นี่ได้ปลาไปแล้ว อากาศหนาวแล้วครับ <laughs> เอาละปองเห็นอีกแล้ว ปลาอะไรปอง ปลานิลเนี่ย มีปลานิลรุ่นนี้เนาะ มาถุงมาจับปลานิลเนี่ย ถุงอยู่ไหนฮะใครวะ ฮะ ถุงอยู่ใครวะ ไอ้ออมาถุงมาดูจับปลานิลหน่อยไปทอดกรอบดีกว่า มันมีแต่ปลานิลหน่อย
ตัวใหญ่ก็มีน้ำขนาด
โอ้ข้างหน้าไม่หันมองเลยเนาะ เอ๊ะเสียนนี่ว่ะ เออมีแต่ปลานิลหน่อย
ลิต
สลิด อ๋อแมวถุงมาอันนี้ลงจับปลานิดหน่อย
เราจับไปน้อยๆก็พอทอดดี
หนาบิงหน่อยครับอันนี้เขาเรียกว่า อ่าปอยกี้นี่บอกว่าเป็นนาบิงตะกร้าสมัยที่ก่อน วิ่งเข้าไปปลูกกาครับปลูกกาแล้วก็มาดำบิงใหญ่นี่ น่ะปลานิลปึ๊บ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 เลยพี่น้อง ลอยหัวไปแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวจับปลานิลทอดกรอบครับ อ่ะปองเห็นปลาแล้ว ปลาอะไรปอง โอ้ปลานิลน้อย เดี๋ยวผมเดี๋ยวมากินหน้าครับ อยู่ก่อนครับสวัสดีครับ